สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 19 นะครับผม สำหรับวันที่ 19 นะผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 0 นะครับผมวิ่งรูด 3 กับ 4 สำหรับเลขที่ออกนะผม 5 6 4 0 9 1 สำหรับ 56 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 40 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 091 เป็นชุด 3 ตัวบน สำหรับแนวทาง 40 นะครับผมมาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมตัวเด่น ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 21 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี 5 8 1 2 4 9 นะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่ 5 วิ่งรูด 4 และก็ 1 5 มี 5 1 5 2 5 3 5 6 และก็ 5 7 4 มี 4 1 42 43 46 และก็ 47 มี 45 นะครับผม 45 42 43 46 47 นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผม 1 จะมี 12 14 16 17 และก็ 18 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 55 44 และก็ 11 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็น 289 853 251 946 012 มี 518 แล้วก็ 541 สำหรับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม จะมี 51 52 แล้วก็ 53 สำหรับ 4 42 43 แล้วก็ 47 1 มี 12 14 18 สายเบิ้ลนะครับผม 55 44 สำหรับ 3 ตัว 289 251 964 518 แล้วก็ 541 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ